สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ หนังกะโป รายการคุยเรื่องหนังของเด็กกะโปโล อีกเดี๋ยวครับ เราก็ได้ดูภาพยนตร์ที่หลายคนคาดหวังว่า มันจะเป็นความหวังใหม่ของ Marvel Cinematic Universe อย่างเรื่อง Fantastic Four กันแล้ว วันนี้ผมเลยอยากจะมาพูดถึงภาพยนตร์เรื่องนี้กันสักหน่อย คุณผู้ชมทุกท่านรู้กันไหมครับว่า ภาพยนตร์ Fantastic Four คือหนึ่งในเรื่องที่ถูกรีเมคมาหลายเวอร์ชั่น และถูกขนานนามว่าเป็นแฟรนไชส์ที่มีอาถรรพ์ก่อนอื่นผมคงต้องพูดถึงความสำคัญของ Fantastic Four ต่อ Marvel Comics กันก่อน ซึ่งผมคงต้องเริ่มเล่าตั้งแต่ในปี 1950 ที่กระแสความนิยมในหนังสือการ์ตูน comic เริ่มลดลง คนเริ่มเบื่อการอ่านการ์ตูนแนวซูเปอร์ฮีโร่แบบดั้งเดิม รวมทั้งกฎหมายเซ็นเซอร์ที่เข้มงวดในยุคนั้น ก็ทำให้นักเขียนขาดอิสระในการสร้างสรรค์ผลงาน จนสำนักพิมพ์หลายแห่งต้องปิดตัวลง แม้แต่ทาง Marvel หรือที่ตอนนั้นยังใช้ชื่อว่า Atlas Comics ก็อยู่ในสภาพที่ร่อแร่ ตอนนั้นคุณมาร์ตินกูสแมนเจ้าของ Atlas Comics ในเวลานั้น ก็เกิดไอเดียว่าอยากให้ comic ของพวกเขามีทีมซูเปอร์ฮีโร่เหมือนที่คู่แข่งอย่าง DC มีทีม Justice League จึงไปสั่งให้คุณสแตนลีย์สร้างทีมฮีโร่ใหม่ขึ้นมา แต่ตัวของสแตนลีย์ครับไม่อยากจะใช้สูตรสำเร็จในการรวมฮีโร่ดังๆที่มีอยู่แล้วมาสร้างเป็นทีม ตัวเขาจึงขอลองทำเรื่องราวของทีมซูเปอร์ฮีโร่ในแบบที่เขารู้สึกอยากจะอ่าน จึงกลายเป็นต้นกำเนิดของฮีโร่ยุคใหม่ที่ฉีกขนบจากยุคนั้น ไม่ต้องปิดบังตัวตน มีการแสดงปมปัญหาของคนในครอบครัว และเป็นทีมที่สร้างขึ้นมาใหม่ทั้งทีม ผลคือเรื่องนี้กลายเป็น comic ที่ประสบความสำเร็จจนเรียกได้ว่าเป็นดั่งพระผู้ช่วยที่กอบกู้ Marvel Comics ในเวลานั้น แต่หากพูดถึงในฝั่งของหนัง แฟรนไชส์ Fantastic Four เรียกได้ว่าประสบวิบากกรรมมาโดยตลอด จุดแรกที่ต้องพูดถึงก็คือในปี 1986 ช่วงนั้นทาง Marvel Comics ยังไม่มีสตูดิโอสร้างภาพยนตร์เป็นของตัวเอง ทาง Constantin Film บริษัทสร้างภาพยนตร์จากเยอรมันจึงได้สิทธิ์ในการสร้างภาพยนตร์ของ Fantastic Four ไป โดยมีข้อกำหนดว่าหากพวกเขาไม่สร้างภาพยนตร์จาก comic เรื่องนี้ ภายในเวลาที่กำหนด สิทธิในการสร้างภาพยนตร์จะกลับไปหาทาง Marvel อีกครั้ง จนเวลาผ่านไป 5-6 ปี เข้าปี 1992 ทางบริษัทหนังก็ยังไม่สามารถหาผู้ร่วมทุนมาสร้างหนังได้ สิทธิในการสร้างหนังก็ใกล้จะหมดลง พวกเขาจึงไปจ้างโรเจอร์คอร์มัน เจ้าพ่อหนังเกรดบีให้มาเป็นโปรดิวเซอร์ โดยให้งบประมาณเขาเพียงแค่1 ล้านเหรียญเพื่อเป็นการบอกกับทางมาเวลว่า เฮ้ย กูทำหนังให้มึงแล้วนะ เพื่อจะเก็บรักษาสิทธิ์ในการสร้างภาพยนตร์เอาไว้ พวกเขาก็ถ่ายทำหนังจนเสร็จภายในปี 1994 แต่ด้วยงบประมาณผลงานที่ออกมาจึงเป็นหนังที่มีคุณภาพพอจะนำไปฉายได้ มันห่วยถึงขนาดที่มีข่าวลือว่า คุณอาวีอาราสผู้บริหารมาเวลในขณะนั้น ขอซื้อฟิล์มหนังในราคา 2 ล้านเหรียญเพื่อจะนำไปเผาทิ้ง แม้จะไม่รู้ว่าความจริงเป็นยังไง แต่ผลสรุปคือ Fantastic Four ในฉบับนี้ แม้จะถ่ายทำจนเสร็จแล้ว แต่ไม่เคยได้ออกฉายในโรงภาพยนตร์แม้แต่ครั้งเดียว จนมาถึงภาพยนตร์ Fantastic Four ฉบับปี 2005 หลังจากทาง Fox ได้สิทธิ์การสร้างหนังจากทาง Constantin Film ในช่วงปลายปี 1990 พวกเขาก็เริ่มพัฒนาโปรเจกต์ภาพยนตร์ Fantastic Four อย่างจริงจัง โดยตอนนั้นพวกเขาได้เลือกคุณทิมสตอรี่ ที่ในตอนนั้นถือว่าเป็นผู้กำกับหน้าใหม่ไฟแรง มากำกับ Fantastic Four เนื่องจากทางค่ายต้องการหนังที่ให้ความ comedy อารมณ์เป็นหนังครอบครัวที่ดูได้ทุกเพศทุกวัย ซึ่งตัวของคุณทิมเองก็เคยมีผลงานกำกับเรื่อง Barber Shop ภาพยนตร์ทุนต่ำในปี 2002 ที่ประสบความสำเร็จทั้งในแง่คำวิจารณ์และรายได้ โดยผลงานที่ออกมาแม้จะไม่ขาดทุน แต่ก็เป็นหนังที่ทั้งคนดูและนักวิจารณ์มองว่าไม่ได้มีความพิเศษอะไรเลย แต่พอพวกเขาปล่อยหนังภาคต่ออย่าง Fantastic Four Rise of Silver Surfer ในปี 2007 ตัวหนังที่พยายามจะจริงจังขึ้นด้วยการ up scale ภัยคุกคามมาเป็นระดับจักรวาล แต่พวกเขาก็ยังเลือก play safe ทำหนังให้เป็นโทนหนังครอบครัวอยู่ดี ทำให้มันเหมือนกับไปไม่สุดสักทาง ในยุคนั้นที่หนังซูเปอร์ฮีโร่มีทั้งสไปเดอร์แมน ที่มีเรื่องราวที่ลึกซึ้งและดราม่าปัญหาชีวิต กับแบทแมนบีกินที่มีความ dark และความจริงจัง หนังอย่าง Fantastic Four ยังคงความเหมือนกับเป็นการ์ตูนเช้าวันเสาร์อาทิตย์ ในมุมมองของผู้ชมวัยรุ่นและผู้ใหญ่อยู่เลย และประเด็นดราม่าที่สุดเลยก็คือ ไอภัยคุกคามมาจากจักรวาลที่มาในภาคนี้ที่ผมพูดถึงเนี่ย มันคือกาแล็กตัสผู้เขมือบดวงดาว อีกหนึ่งตัวละครมหาชนที่ใน comic เขาจะมีหน้าตาเป็นมนุษย์ยักษ์สวมเกราะสีม่วง แต่ในหนังเขาดันกลายเป็นเมฆยักษ์ที่ไม่มีรูปร่างไม่มีเสียงพูด กลายเป็นเหมือนแค่ภัยพิบัติไซส์มโหฬาร สุดท้ายแม้ภาคนี้รายได้จะไม่ถึงกับเรียกได้ว่าขาดทุน แต่ฟ็อกก็มองว่าโปรเจกต์นี้คงไปต่อไม่ไหว และพับเก็บไป แต่ในอีก 7 ปีต่อมาปัญหาเดิมก็ตามมาวนเวียนอีกครั้ง เมื่อทาง Fox ต้องรีบ reboot Fantastic Four เพราะไม่อย่างนั้นสิทธิในการสร้างภาพยนตร์ก็จะกลับไปหาทางมาเวล ซึ่งแม้รอบนี้จะมีทุนมากขึ้น แต่ทุกคนก็คงรู้นะครับว่าผลลัพธ์ของภาพยนตร์มันออกมาเป็นยังไง เมื่อภาพยนตร์ Fantastic Four ฉบับปี 2015 ถูกปล่อยออกมา ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันคือหายนะ ทั้งโทนหนังที่ไม่ชัดเจนว่าจะเอายังไง นักแสดงที่เล่นเป็นครอบครัว Fantastic Four ก็ถูกวิจารณ์ว่าไม่สามารถสร้างเคมีความเป็นครอบครัวให้คนเชื่อได้ วายร้ายคู่แฟรนไชส์นี้อย่างวิกสเตอร์วอนดูมหรือดร.ดูมของเรา ก็กลายสภาพเป็นเหมือนกับคนห่อฟอยล์ แถมยังมีดราม่าหลังกล้องมากมาย ทั้งเรื่องที่ทางค่าย Fox เข้ามาแทรกแซง จนฉากที่มีใน trailer ไม่มีในหนังจริงซะอย่างนั้น ตัวผู้กำกับอย่างคุณจอร์จแทงยังเคยออกมาทวิตทำนองว่า ฉันมีเวอร์ชั่นที่ดีกว่านี้ และมันคงได้รับคำวิจารณ์ที่ดีแน่ แต่พวกคุณจะไม่วันได้เห็นมันหรอก ราวกับเป็นการตอกย้ำเรื่องราวเบื้องหลังที่มันเลวร้าย ว่ามันเป็นเรื่องจริง กาลเวลาไหลเวียนไปครับจนกระทั่งในปี 2019 หลังจากที่ทางดิสนีย์ซื้อค่าย Fox ในปีนั้น สิทธิทั้งหมดของ X-Men Deadpool รวมถึง Fantastic Four ก็กลับสู่ในมือของ Marvel อีกครั้ง โดยในฉบับล่าสุดนี้จะมาในธีม Retro Future ได้ผู้กำกับอย่างแมตต์ แชกแมนที่ประสบความสำเร็จจากซีรีส์ WandaVision มาคุมงานให้ หนังเรื่องนี้ครับยังได้นักแสดงที่โด่งดังมากมาย รวมถึงขวัญใจส่วนตัวของผมเองอย่างเปโดร ปาสคาล นี่เป็นภาพยนตร์ที่แฟนมาเวลทั่วโลกต่างคาดหวังว่า ภาพยนตร์จาก comic ที่เป็นเหมือนกับพระเมสไซอาของค่ายมาเวลที่พวกเขารัก จะสร้างออกมาได้ประสบความสำเร็จ และหลุดพ้นจากอาถรรพ์ได้เสียที ส่วนจะทำได้จริงไหม เราคงต้องไปลุ้นพร้อมกันในวันที่ 24 กรกฎาคมนี้ที่โรงภาพยนตร์ทั่วประเทศไทย ใครเป็นแฟนครอบครัวสี่พลังคนกายสิทธิ์ อย่าพลาดกันเชียวนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน เทปหน้าเราจะคุยกันเรื่องอะไร ไว้รอติดตามชมกันได้เลยครับ